ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม RoV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาทฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าเติมคูปองครบกำหนดรับฟรี skin ใหม่ของเตี่ยวเซียนนะครับที่มีชื่อว่า Leisure Afternoon Diao Chan นั่นเองนะครับผมมาดูซิว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาแจก Valor Pass ให้กับคนดูทุกคนด้วยนะครับมาดูซิว่าใครจะได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไปนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะทำง่ายนิดเดียวทุกคนก็ ให้ทุกคนนะครับทำการเติมเกมนะครับ ก็เติมเท่าไหร่ก็ได้ 10 บาทก็ได้ 20 บาทก็ได้นะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บคุณก็แค่ล็อกอินนะครับให้ครบกำหนดกำหนดนะครับสมมติคุณล็อกอินครบ 7 วัน คุณจะรับไปเลยนะครับ skin ของเตียวเซียนที่มีชื่อว่า Leisure Afternoon นะครับพูดผิดขออภัยด้วยนะครับโดย skin นี้ต้องขอพูดดักไว้ก่อนเลยนะครับว่า skin นี้เป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับเป็น skin แบบเรียกว่า skin ล้นๆ skin pure ๆเลยนั่นเองนะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปแจก Valor Pass กันเลยนะ let's go โอเคนะครับเรามาดูกันเลยนะครับเอ้ยต้องลืมบอกนะครับว่า คุณสกายน่าจะมี 2 ID นะเพราะว่าคุณสกายนะครับเป็นเรียกได้ว่า เขาสมัครซูเปอร์ปารามูสับแล้วก็เตรียม 2 อันนะผมไปเช็คมาแล้วนะครับ แล้วก็คุณซีเนโอคุณอาทูเรีย คุณคิรุซุเนะแล้วก็คุณข้าโอ๊ตนะครับไล่ดูย้อนหมดแล้วนะครับ ก็เกินครึ่งนะครับ ก็โอเค เพื่อเป็นการไม่รอช้า เรามาสุ่มกันเลยนะครับ ว่าใครจะได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไปกันเลยนะ Let's go โลบโตมันชิกุเนมาโฮเนมาเนโรลิกิลิกิน้ำลิกิน้ำแล้วลิกิน้ำแล้วใครจะได้ Valor Pass ไป และเป็น ซุเน่นะครับได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไปนั่นเองนะครับ ยินดีกับคุณคิซูเนโอคิโชกิดะโอเรกุโตด้วยนะครับผมยินดีกับคุณคิซูเนะด้วยนั่นเองนะครับโอเค นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณคิสเนะด้วยนั่นเองนะครับได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไปนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าใครดูคลิปนี้แล้วเราจบกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย Let's go to do นะฮะโอเค ไปดูที่ช่องนะครับหลังจากนั้นกดไปที่วิดีโอนะครับแล้วก็นะครับกดไปดูเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับโอเค ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะสวัสดีคุณบุญมานะผมสวัสดีคุณคิดรัวคุณด้วยนะครับโอเคถ้าใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า2-0นะครับยังไงเดี๋ยว skin คิสุเนะเดี๋ยวผมส่งให้เลยละกันนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาแจก Valor Pass ให้กับคุณคิสุเนะกันเลยนะครับ Valor Pass ซีซั่นที่ 46 นั่นเองนะครับเฮ้ยเกือบส่งผิดให้คุณสกายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนก่อนดูดีๆดูดีๆเดี๋ยวหาว่ากดผิดมานี่ซวยนะฮะ ขออนุญาตเลื่อนช้าๆนะครับคุณคิซุเนะอยู่ไหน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 หามาอยู่ลึกจังวะนี่โอเคนะครับเราเจอคุณคิซุเนะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรากดส่งของขวัญให้คุณคิซุเนะกันเลยนะครับขอแสดงความยินดีคุณคิซุเนะด้วยนะครับเอาของรางวัลไป เลยเรียบร้อยนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณคิซุเนะด้วยนะครับส่งไปให้เรียบร้อยนะครับราคา299คูปองส่งไปที่เรียบร้อยนะครับหวังว่าจะไม่กดส่งผิดนะ <laughs> โอเคนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีคุณคิซุเนะด้วยนะครับเดี๋ยวเราเมื่อกี้นี้ผมอ่านคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีคุณคิซุเนะด้วยนะครับที่มาคอมเมนต์กันนะต้องขอแสดงความเสียใจกับบุคคลที่เหลือด้วยแล้วกันนะครับโอ้คุณสกายนี่สมัคร2 ID ได้ไปซีซั่นที่แล้วนะครับแล้วก็เกลือรอบนี้ต้องขอแสดงความเสียใจคุณสกายด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า13สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย